คุณว่า Elon Musk อะซึ่งเป็นมนุษย์ที่รวยที่สุดในโลกเขาจะรวยพอเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ไหมคือรู้แหละว่า Elon Musk ไม่ได้เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกานะขาดคุณสมบัตินี้ในการเป็นประธานาธิบดี แต่เรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าล่าสุด Elon Musk ประกาศจะจัดตั้งอเมริกาปาร์ตี้ใช่พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีไปตีกับ Donald Trump ใช่ไหมคือไม่ชอบเลยในสิ่งที่ Donald Trump ทำนโยบายทางการเมืองของ Donald Trump แล้วพอถ้าจะสู้กันในระดับแบบคนไปสู้กับประธานาธิบดีสู้ไม่ได้ก็เลยเอาว่าเดี๋ยวตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้เลย ซึ่งไอตัวที่มันจุดชนวนให้ Elon Musk อยากจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้นะคะ ก็คือเจ้า One Big Beautiful Bill ของ Donald Trump นั่นเองค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าบิลนี้นะคะ อนุมัติให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ แล้วก็กู้เพิ่มได้อีก 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง Elon Musk นะ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเขาไปโพสต์ไว้ใน X ว่าถ้าไอ้บิลที่บอกว่าจะอนุมัติให้รัฐบาลมีค่าใช้จ่ายบ้าๆเนี่ยมันผ่านนะ วันรุ่งขึ้น เดี๋ยวอีลอนจะตั้งพรรคอเมริกาขึ้นมาเลย คอยดู โอ้โห งานนี้บอกเลยว่ามันซีดปากนะคะ เพราะว่าอเมริกาการเมืองเขามีพรรคใหญ่แค่ 2 พรรคมาตั้งนานแล้ว คือเดโมแครตกับรีพับลิกันใช่ปะ